มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ริมน้ำคลองบางพระค่ะเป็นชุมชนรักคลองบางพระตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะวันนี้เราลงพื้นที่กันมานะคะเพื่อมาค้นพบแล้วก็มาพูดคุยค่ะกับบรรยากาศของการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนผ่านโครงการ U2T ค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามากันที่ชุมชนรักคลองบางพระวันนี้นะคะโอ้โหนอกเหนือจากเส้นทางท่องเที่ยวขนมอร่อยๆแล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างค่ะที่อยู่ในโครงการ U2T ครั้งนี้ค่ะก็คือคุกกี้ค่ะที่เป็นเมล็ดกาแฟนะคะมีความน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับผู้ประกอบการนะคะที่อยู่ในโครงการในครั้งนี้ค่ะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อดำรงวรุณทิพยากรนะครับ เป็นเจ้าของร้านรัชนีเบเกอรี่ครับ เป็นร้านเบเกอรี่ท้องถิ่นครับในจังหวัดตราดในตัวเมืองจังหวัดตราดครับ ก็เราเปิดกันมานานแล้วผมเป็นรุ่นที่2รับช่วงต่อจากคุณแม่ครับ
จากที่พูดมาสักครู่นี้รู้สึกอบอุ่นมากที่พี่เขาใช้คำว่าเบเกอรี่ท้องถิ่นคือเป็นการเขาเรียกว่าออมแรงออมคำนิดนึงแต่ฟังแล้วมันมีความรู้สึกว่าเป็นชุมชนเป็นท้องถิ่นคือต่อให้ความเป็นเบเกอรี่เข้ามาแต่ก็ยังรักในบ้านเกิดอยู่ว่าเราเกิดจากตรงนี้
ครับ
แล้วก็ทำพัฒนาเบเกอรี่มานอกเหนือจากกาแฟขนมแล้วทำไมถึงกลายมาเป็นเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเห็นแค่ packaging ก็น่าสนใจแล้วยังไม่ทันได้ชิมรสชาติเลยนะคะได้กลิ่นหอมแบบนี้ทาง U2T เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าเบเกอรี่ที่มีอยู่อย่างไรบ้างค่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวขอเริ่มจากที่มาก่อนนะครับ ตัว คุกกี้เนี่ย เราตัวเนี้ยเราสามารถเห็น ใน YouTube ได้ทั่วไปเลย วิธีการทำคุกกี้ตัวเนี้ย
ค่ะ
ที่เตะตาก็คือว่ารูปทรงเนี่ยมันจะเลียนแบบเมล็ดกาแฟ
เหมือนแต่ว่าใหญ่ขึ้นมานิดนึง
แต่ว่าตัว original ใน YouTube เนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่เม็ดกาแฟไปข้างใน
อ๋อค่ะ
ทีนี้มันติดที่ว่าร้านผมมาขายแต่เบเกอรี่เราอะไม่ได้ทำกาแฟขาย แต่เราก็พยายามจะหาทางขายกาแฟอยู่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ยกำลังเตรียมตัวยังเตรียมตัวไม่เสร็จ
เพราะเรามาถนัดทางเบเกอรี่
ไม่เบเกอรี่
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะนำเสนอตัวเมล็ดกาแฟ อีกแนวทางหนึ่งอีกลักษณะหนึ่งที่ไม่ใช่การดื่ม
อืม ค่ะอ๋อ
แต่เป็นการทานตัวเมล็ดกาแฟจริงๆ ทีนี้เราก็เลือกเมล็ดกาแฟที่ปลูกในจังหวัดตราด
อือหือ
อันนี้ปลูกที่เขาปีกาของจังหวัดตราดนะครับเป็นกาแฟโรบัสต้า
อืม โรบัสต้าค่ะ
ครับ แล้วก็พอทำมาปุ๊บเนี่ย รสชาติมันก็พอทานได้
ค่ะ
พอทานได้ แล้วก็ขนาดตอนนั้นเนี่ยที่ทำมาเสร็จมันจะใหญ่ใหญ่มาก
ค่ะ ก็คือคำจะใหญ่กว่านี้
ใช่แล้วผมก็มีปัญหาว่า
ค่ะ
เราเก็บใส่บรรจุภัณฑ์แบบไหนดี เพราะว่ามันคุกกี้ถ้าหากว่าบรรจุภัณฑ์ไม่ดีเนี่ยมันจะไม่กรอบ
อืม ค่ะอ๋อ
มัน จะร่วนจะ รสชาติจะไม่ได้เลย
ค่ะ
พอมาเข้าโครงการนี้ทางคณะอาจารย์ก็มาแนะนำว่า
อือหือ
โอเคสูตรอย่างเงี้ยต้องปรับปรุง
อืม
นิดนึงทำให้
ไขข้อสงสัย
กลิ่นหอมขึ้น
อืม
กลิ่นหอมขึ้นแล้วก็ตัวขนาดจากเดิมที่ใหญ่เนี่ยเราลดขนาดลงมา
ค่ะ
เพื่อให้เวลาทานคุกกี้เข้าไปเนี่ย จะสัมผัสกับตัวเมล็ดกาแฟได้เร็วขึ้น
อืม
ตัวนี้มันจะเป็นความ สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเจออย่างนี้
ว่ามันจะต้องใช้ขนาดนี้มันเป็นความรู้ทางวิชาการที่เอามาใช้ในชีวิตจริงแล้วมันเกิด
ครับ
taste ที่ดีขึ้น
ปริมาณมันจะพอดีปริมาณมันจะพอดีอันนี้คือขนาดที่ถูกปรับลดลงให้เล็กลงแล้วก็มีตัวแพคเกจจิ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะใช้ในการ เก็บให้อายุมันนานขึ้น
บรรจุภัณฑ์ อืมค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะกลายเป็นในหนึ่งซองก็จะมี2เม็ดแบบนี้แล้วเราก็เหมือนเมล็ดกาแฟจริงๆเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็พอมาเป็นแพ็กเกจจิ้งใหญ่ก็น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมมันกลายเป็นการซื้อกาแฟกินกาแฟที่ไม่ต้องถือแก้วกาแฟ
ถูกครับ
ตอบโจทย์
ถูกครับ
ค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เริ่มการเป็นเบเกอรี่พื้นถิ่นจนกลายมาเป็นการผลิตภัณฑ์ที่มันมีความน่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองได้อยากให้พูดถึงความรู้สึกหน่อยค่ะว่าทีม U2T ของเราแล้วพอประชาชนนักศึกษาอาจารย์มารวมกันแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มากกว่ามูลค่าที่เราจะทำแล้วเป็นอะไรอีกบ้างค่ะ
คือตัวนี้เนี่ย ผมอะ ชื่อร้านร้านรัชนีเบเกอรี่แต่ว่าเราเนี่ยพยายามจะใช้ เพิ่มซีรีส์ของผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งโดยใช้ชื่อว่า ตัวนี้นะครับชื่อว่าคัตตราด
คัตตรา
คัตตราดมันจะ
ตราดที่แปลว่าจังหวัดตราด
ตราดที่แปลว่าจังหวัดตราดคัดก็มาจากคัดสรรอะไรพวกนี้แหละ
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะให้มันล้อกับคำว่าคัสตาร์ดที่มันเป็นชื่อขนม
ค่ะก็ยังคงความเป็นเบเกอรี่อยู่
ครับทีนี้ตัวนี้ ความตั้งใจของผมคืออยากจะหยิบยกตัววัตถุดิบในท้องถิ่นขึ้นมาเพิ่มมูลค่าหรือนำเสนอในรูปแบบใหม่ เราก็ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่ได้จบทางด้านสายอาหารมาโดยตรงแต่เราก็เนี่ยพยายามมองหาอย่างเงี้ยเรามาเพิ่มมูลค่าต่อไปทีนี้
อืม ค่ะ
มันก็มีอุปสรรคเพราะว่าเราไม่ได้จบทางนี้โดยตรง
อือหือ
ก็ต้องขอบคุณทางคณะอาจารย์และทางนักศึกษาจากคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับวิทยาเขตจันทบุรีที่มาช่วยให้การพัฒนาตัวคุกกี้ครั้งนี้ ดีขึ้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย อันนี้ยังเป็นแค่ตัวต้นแบบอยู่
อืมค่ะ
สิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ยก็คือตัวที่ทำให้ ลักษณะของคุกกี้เนี่ยมันจะมีขนาดที่เหมือนกันมาตรฐาน
มาตรฐาน อืม
ถ้าหากทำมือเนี่ยมันจะมีรูปร่างที่ไม่คงที่
ค่ะ
ก็จะพัฒนาต่อไปครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการยกระดับค่ะของที่มีอยู่แล้วตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนความต้องการของผู้ประกอบการและที่สำคัญที่สุดมีแนวทางที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องร่วมกันในโครงการ U2T ครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะหลายๆคนนะคะที่ได้เรียนรู้มานะคะอาจจะอยากเป็นบัณฑิตที่มีเขาเรียกว่าร้านของตัวเองมีเบเกอรี่เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ U2T ได้เปิดโอกาสค่ะให้บัณฑิตที่มีความฝันแล้วก็มีความรู้ความสามารถด้านเบเกอรี่และอื่นๆค่ะมาอยู่ในทีมงานด้วยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องๆกันค่ะว่าได้มีส่วนร่วมอย่างไรบ้างในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นคุกกี้เมล็ดกาแฟค่ะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิรพรแสงสว่างนะคะ เป็นทีมงานของ U2T บางพระค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะมาสมัครเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ก่อน
ค่ะก็อย่างตามวัตถุประสงค์ที่อวหรือว่า U2T กำหนดไว้นะคะ คือการจ้างงานบัณฑิตที่จบใหม่ค่ะ คือการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ เช่นทีมงานอย่างพวกหนูค่ะ
คนอื่นนักศึกษาคนอื่นเขาอาจจะใช้เวลาหลังจากที่เรียนจบแล้วไปเที่ยวไปพักผ่อนไปหาที่ทำงานใหม่ๆไกลๆบ้านทำไมเราถึงอยากกลับมาร่วมมีส่วนร่วมในการทำให้ชุมชนของเราพัฒนาขึ้น
ก็เราโตมาในชุมชนนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะส่งเสริมอยากเห็นสิ่งที่มันก้าวหน้าตามช่วงอายุค่ะ ไม่ใช่ว่าย่ำอยู่กับที่อยู่กับเหมือนเดิมค่ะ
แล้ววันนี้ก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ของเราเองความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจากที่เราได้ร่วมงานกับ U2T แล้วก็ทำให้ชุมชนของเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ค่ะจากความรู้สึกนะคะ คือรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าส่วนตัวอาจจะเป็นคนไม่ทานกาแฟนะคะ แต่ว่าพอได้ทานจาก คุกกี้เมล็ดกาแฟอันนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันทานได้มันไม่ขมเกินไปสำหรับคนที่ว่าไม่ได้ทาน คือแนะนำคนอื่นนะคะว่ามาทานสินค้าตัวนี้กันค่ะ
แล้ว สิ่งที่เราได้ร่วมทำพัฒนามากที่สุดในกระบวนการในฐานะที่เราเป็นบัณฑิตก่อนที่จะได้เป็นคุกกี้ที่อร่อยแบบนี้เราทำอะไรบ้าง
ก็มีการช่วยค่ะถามคือว่าปรับรสชาติค่ะของเฟสต่างๆ ว่าทำเฟสที่1เสร็จแล้วรสชาติ โอเคไหมหวานเกินไปไหมหรือว่าความนุ่มความกรอบความละมุนของเนื้อคุกกี้ค่ะ
ค่ะก็คือช่วยในเรื่องของรสชาติแล้วก็วันนี้ได้รสชาติที่เต็มไปด้วยความสุขค่ะแล้วก็ได้ทำให้หน้าที่บัณฑิตนะคะได้กลับมาพัฒนาอาหารแล้วก็ขนมที่นี่ให้มีชื่อเสียงแล้วก็อร่อยแล้วก็พวกเราก็ถือได้ว่าภูมิใจไปด้วยกันเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาคประชาชนในตำบลบางพระนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จค่ะที่ช่วยกันพัฒนานะคะขนมเบเกอรี่อร่อยๆให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่จดจำนะคะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเราไปทำความรู้จักกันก่อนว่าเป็นใครนะคะทักทายกันก่อนสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรพรจิตตรงนะคะ เป็นในส่วนของภาคประชาชนค่ะ ที่เข้ามา
ฟังจากสำเนียงแล้วเป็นคนตราด
ใช่ค่ะ เป็นคนตราด
เป็นคนที่นี่เลยเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทำอะไรให้พื้นที่แล้วก็กลายเป็นสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ลิ้มได้รสจริงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องขอบคุณในส่วนของผู้ประกอบการก่อน ที่วันนี้เขามีความมุ่งมั่นในการที่จะสร้างสรรค์ แล้วก็ต่อยอดสิ่งที่เขาทำอยู่เสมอก็คือตามที่คุณหนุ่มบอก เขาเป็นเจน2แล้วที่ทำวันนี้เขาหยิบ เขาหยิบพืชที่อยู่ในจังหวัดตราด
ค่ะ
มานำมาในผสมในขนม
อือหือ
ซึ่งเราเห็นถ้าเราเห็นในเมล็ดกาแฟเนี้ยบอกโอ้ Amazing ในความรู้สึก
ไม่เคยเห็นมาก่อน
ไม่เคยเห็นเป็นสิ่งที่มันถูกต่อยอด
ค่ะ
จากการทำขนมมาสู่ตัวนี้
ค่ะ
โดยตัวเขาไม่ได้เป็นร้านกาแฟอยู่แล้วเนี่ย
อือหือ
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นอ๋อมันเป็นเขาเรียกว่ามันสร้างมูลค่าแล้วส่งต่อจากการเป็นคุณค่าสู่ชุมชน
อืม อือหือ
แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่นี่
ค่ะ
เป็นอะไรนะเบเกอรี่
ค่ะ
ชุมชนถูกไหมคะสิ่งเหล่านี้ถ้าในส่วนของตัวโอเองเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วหรือไม่ได้ทำเนี่ยแต่สิ่งนี้มันจะบ่งบอกได้ว่าอ๋อครั้งหนึ่ง
ค่ะ อือหือ
เราเคยมาร่วมพัฒนากับชุมชนกับผู้ประกอบการแล้วเราก็มีร่องรอยสิ่งเหล่านี้ไว้ในชุมชนซึ่งมันอาจจะพูดไปในระยะยาวหรือย้อนหลังกลับมาดูเนี่ยมันจะเป็นความภูมิใจ
อือหือ ค่ะ
ในส่วนหนึ่งที่เราเป็นภาคประชาชนได้มาร่วมทำงานด้วยในการพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ค่ะ
ความมีส่วนร่วมเท่ากับว่ายิ่งเป็นคนในพื้นที่ด้วยก็ยิ่งรู้สึกรักและผูกพันด้วย
ถูกค่ะ
ความรักและผูกพันตรงนั้นพอได้มีโอกาสได้เป็นประชาชนคนหนึ่งภาพที่เห็นการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดหลังจากได้ร่วมกิจกรรมคืออะไรคะ
ภาพที่เห็นจากการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดก็คือในส่วนที่เราต้องบอกว่าช่วงสถานการณ์โควิด 2-3 ปีมานี่มันทำให้ผู้ประกอบการหรือหลายๆส่วนเนี่ยมัน drop ลงในที่เนี้ยด้วยช่วงเนี้ยสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้น
ค่ะ
เขาเรียกการจับจ่ายใช้สอยดีขึ้นโดยเฉพาะ
อือหือ
U2T ที่มาอยู่ในพื้นที่ก็มีกำลังในการซื้อหาอะไรพวกนี้มันก็จะมีภาพที่ออกมาก็คือเศรษฐกิจดีขึ้น
อืม อือหือ
ส่งเสริมสินค้ามีตราใหม่เกิดขึ้นเป็นที่รู้จัก
อือหือ
ถ้ามาตราดต้องมาชิมคุกกี้กาแฟ
ที่นี่
ที่นี่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็น
ค่ะ
signature อย่างหนึ่งที่จะเรียกนักท่องเที่ยวได้
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญค่ะของภาคประชาชนที่สร้างความพร้อมหลังโควิดนี้นะคะให้คุกกี้กาแฟเป็นที่รู้จักที่จังหวัดตราดค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะองค์ความรู้ที่มีอยู่ในราชมงคลตะวันออกนะคะวันนี้ได้นำมาใช้ในชุมชนนะคะแล้วก็พัฒนาอีกหนึ่งเบเกอรี่นะคะที่ทำให้กาแฟเป็นที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปทักทายอาจารย์กันก่อนค่ะว่ามีส่วนร่วมใน U2T ครั้งนี้อย่างไรบ้างสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมอาจารย์รุ่งโรจน์ตับกลางครับ
วันนี้อาจารย์ได้มามีส่วนร่วมในการที่จะสร้างแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์คุกกี้ที่เป็นเมล็ดกาแฟอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับในส่วนของคุกกี้เมล็ดกาแฟนะครับก็ทางในส่วนของโครงการ U2T นะครับในส่วนของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตรเข้ามามีส่วนร่วมก็คือเริ่มต้นคุยกับผู้ประกอบการนะครับในส่วนของการผลิตคุกกี้เมล็ดกาแฟให้มีคุณภาพก็มีทั้ง การพัฒนากระบวนการผลิตการพัฒนาในส่วนของ
ค่ะ แพคเกจจิ้ง
แพคเกจจิ้งนะครับแล้วก็ มีการนำ นวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้เพื่อใช้ในผลิตต้นแบบ
ค่ะ
และคุกกี้ให้มีคุณภาพและมีขนาดรูปทรงที่มาตรฐานซึ่งจะตอบโจทย์ BCG นะครับ
ซึ่งองค์ความรู้พวกนี้ค่ะเป็นเหมือนการเอาจากหิ้งออกมาใช้จริงในชุมชนเราก็เสียงตอบรับจากผู้ประกอบการเองทำให้เห็นความสำคัญว่าจริงๆแล้วเนี่ยแทบไม่ต้องเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยก็ได้อาจารย์เองก็เข้ามามีส่วนร่วมในการทำครั้งนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จอาจารย์คิดว่าอะไรคือจุดเด่นที่สุดที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับคือจุดเด่นที่สุดนะครับก็คือการให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ทีมงานของ U2T ไม่ว่าจะเป็นภาคบัณฑิตภาคประชาชนนะครับแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของทีมอาจารย์ที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็พัฒนาตำบลบางพระให้มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและก็มีมาตรฐานเพื่อที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนครับ
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งความเข้มแข็งทางวิชาการค่ะของอาจารย์ราชมงคลตะวันออกใน U2T ครั้งนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
และภาพบรรยากาศทั้งหมดที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนชุมชนรักคลองบางพระนะคะที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดแห่งนี้ให้มีเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติดีๆร่วมไปกับโครงการดีๆ U2T ประจำปีนี้ค่ะ